สวัสดีครับ พบกับผมวัชรพงษ์ทองรุ่งบรรณาธิการศูนย์ข่าวพลังงาน Energy News Center ครับ วันนี้กับรายการ ERC Showtime ที่ผมรับหน้าที่จะมา พาคุณผู้ชมเคลียร์ทุกประเด็นข้อสงสัยทุกปัญหาคาใจด้านพลังงาน มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องที่คุณผู้ชมถามกันมามากครับว่า เรื่องของโครงการติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาบ้านเนี่ยที่ทางสำนักงานกกพ.ออกประกาศมาเนี่ย จะทำอย่างไรถึงจะเข้าร่วมโครงการได้ แล้วก็ บ้านแบบไหนติดแล้วคุ้มบ้านแบบไหนติดแล้วไม่คุ้มค่า สำนักงานกกพ.ไม่แนะนำให้ติด วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณคมกฤช ตันตวานิช หรือพี่เต้ยนะครับเลขาธิการสำนักงานกกพ.เราไปพบกันกับพี่เต้ยมาเคลียร์ข้อสงสัยในเรื่องนี้กันครับ สวัสดีครับพี่เต้ยครับ
สวัสดีครับคุณติ๊กครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับต้องรบกวนพี่เต้ยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเรื่องของ ประเด็นที่คุณผู้ชมมีความสงสัยกันมากครับ เกี่ยวกับเรื่องของโครงการโซล่าภาคประชาชน โครงการนี้ เริ่มต้นมีที่มาที่ไปอย่างไร แล้วก็คนที่สนใจเนี่ยจะเข้าร่วมโครงการได้ยังไงครับ มีความทำยังไงครับ ถึงจะรู้ว่าคุ้มหรือไม่คุ้มพี่เต้ยอธิบายให้หน่อยให้ฟังหน่อยครับ
ครับสำหรับโซล่าภาคประชาชนนะครับเราเริ่มมาตั้งแต่ปี 62 นะครับในราคาบาท 68 สตางค์ให้บาท 68 สตางค์ต่อหน่วยนะครับโดยปี 62 เนี่ยก็มีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งหมด426 ราย อันนี้ก็คือขายไฟใช้ไฟแล้วขายไฟเข้าระบบแล้วประมาณ 2.3 เมกะวัตต์ จำนวนเมกะวัตต์เนี่ยมันอาจจะไม่เยอะ
อือฮึ
แต่จำนวนรายเนี่ยเยอะมากนะฮะ426 หลังคานะครับ
426 หลังคา
ปี 63 นะครับปี 63 ลองดูนะปี 63 เป็นปีที่มีช่วงโควิดนะแต่คนก็ยังนิยมอยู่ ยอดอาจจะลดมาหน่อยหนึ่งนะก็คือมีทั้งหมด 288 รายนะในปี 63 แล้วก็ปี 64 ปี 64 คือปีปัจจุบันเนี่
ครับ
ยก็ ยังไม่ครบปีอันนี้เราสำรวจเมื่อเดือนสิงหา คนที่ลงนามสัญญาเนี่ยน้อยกว่าปี 63 นิดหนึ่งก็คือ 360 กว่าราย แต่เดี๋ยวเราดูว่าสุดท้ายเนี่ย จะติดตั้งแล้วเสร็จนะแล้วก็ใช้ไฟได้เนี่ยประมาณกี่ราย คิดว่าน่าจะใกล้เคียงแต่ตอนนี้มีเข้าไปแล้ว 38 รายเมื่อเดือนสิงหา แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีปลายปีจะเยอะก็จะเห็นได้ว่า โซล่าภาคประชาชนเองเนี่ยแม้แต่จะมีโควิดก็ยังมีคนนิยมอยู่อาจจะลดลงบ้าง
ครับ
แต่ว่าก็แสดงว่า เรียกประชาชนคนไทยเนี่ยก็มีความสนใจในเรื่องของพลังงานหมุนเวียน
ครับ
สนใจที่จะใช้โซล่าพลังงานสะอาดเนี่ย
ครับ
มากขึ้นนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไอ้รอบปี 64 เนี่ย
ครับ
เรามีเปิดนะให้สำหรับโรงเรียนโรงพยาบาล แล้วก็สูบน้ำการเกษตรนะที่เข้ามาผสมผสานได้ด้วยนะอันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะว่าขนาดใหญ่เนี่ยเราจะให้ราคาที่ถูกกว่า
ครับ
นิดนึงก็คือประมาณบาทหนึ่ง
ครับ
ส่วนขนาดเล็กเนี่ยจริงๆเดิมทีในโครงการเดิมเนี่ยมันบาท 68แต่พอมีขนาดใหญ่ปุ๊บมันก็เราก็เฉลี่ยมาก็จะตกประมาณ
บาท 68 จะเพิ่มไป 2 บาท 20
2 บาท 20ก็คือสรุปแล้วเนี่ยก็คือโซล่าประชาชนเนี่ยโดยรวมแล้วเนี่ย การขายไฟที่ส่วนเกินให้ระบบเนี่ยจะไม่กระทบกระเทือนต่อค่าไฟนะฮะเพราะว่าค่าไฟเฉลี่ยบาท68ตามเดิมเนี่ยมันจะเป็นค่าไฟ ที่เราผลิตจากโรงไฟฟ้าประเภทแก๊สธรรมชาติ
อืมครับ
ในช่วงนั้นเนี่ยราคาแก๊สมันก็
ครับ
ไม่ค่อยแพงนักมันก็จะออฟเซ็ตกันพอดี
อืม
คือถ้าเราไม่ผลิตไฟจากแก๊สเราก็ใช้โซล่าเข้าไปทดแทนกันได้ก็คือไม่กระทบต่อค่าไฟครับ
ตอนนี้ปริมาณรับซื้อตามเป้าหมายยังมีพอที่สำหรับคนที่ยังสนใจยังสมัครเข้าร่วมได้อยู่ใช่ไหมครับ
จริงๆเราให้ปีละ50เมกะวัตต์นะครับในปัจจุบันนะ
ครับ
ก็1บ้านมันเท่าไหร่ล่ะ5กิโลวัตต์ มันได้เป็นหมื่นหลัง
อืมได้เป็นหมื่นหลัง
เหลือเฟือครับไม่เป็นไรเราเรื่องสำหรับโซล่าภาคประชาชนเนี่ยเรามีโควต้าเผื่อไว้ให้ประชาชนเต็มที่ครับแล้วก็ยินดีถ้าประชาชนเนี่ยสนใจที่จะมาติดโซล่าก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ การใช้และการอยู่ร่วมกับพลังงานหมุนเวียนแล้วก็ได้ไฟฟ้าเข้ามาใช้
ครับแต่อย่าลืมนะครับพี่เต้ยย้ำว่า
เป็นการประหยัดด้วย
ต้องเป็นบ้านที่มีพฤติกรรมการใช้ไฟในตอนกลางวันนะครับติดแล้วถึงจะคุ้มครับ
ครับใช่ครับอันนั้นคือเป็นการสอนให้เราเข้าใจ
ครับ
พฤติกรรมของพลังงานหมุนเวียน ที่ต้องออกแบบการ ใช้ให้สอดคล้องกับการผลิต
ครับ อืม
แล้วก็เรื่องของแบบที่ผมเรียนนะว่าไม่ใช่บ้านทุกหลัง ที่ติดได้บ้านบางหลังมุมหลังคาจะไม่ได้หรืออาจจะอยู่ใกล้ต้นไม้
อืม ครับ ครับ
มีบังแดดบังอะไรต่างๆอันนี้ก็ทำให้เราเรียนรู้ว่าพลังงานหมุนเวียน ดีกว่าไปเรียนตามห้องเรียนอันนี้เรียนจากของจริงเลยครับ
อืม
สำหรับโซล่าภาคประชาชนนะฮะเราก็ออกแบบไว้นะฮะว่าสำหรับผู้ติดตั้งโซล่าเนี่ย เราให้สิทธิ์ในการขายไฟได้ถึง10ปีเป็นอย่างน้อยนะครับก็คือท่านติดวันนี้แล้วท่านก็ขายไฟส่วนเกินเข้าระบบเนี่ยได้ยาว10ปีเลยอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งมิตินะที่เราดูเรื่องพลังงานหมุนเวียนว่าควรจะมี ช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมหลัง10ปีปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวก็มาดูกันใหม่ว่าจะอยู่ต่อไหมอย่างไรนะฮะอันนี้ก็คือสามารถเจรจากันได้หลัง10ปีนะครับ
ก็คือช่วงแรก10 ปีก่อน
ครับ10ปีนี่คือเป็นการให้เกิดความมั่นใจได้ว่า ท่านติดแล้วเนี่ย10ปีท่านสามารถขายไฟไปได้ขายไฟส่วนเกินนะไปได้ตลอดนะเพื่อที่จะ ให้ท่านไปคำนวณเรื่องของการคุ้มทุนได้เลยครับแต่แบบที่เรียนนะฮะว่าหลักๆต้องออกแบบให้ใช้เองมากที่สุด
ครับ
ถึงจะเกิดประโยชน์ต่อความคุ้มทุนมากที่สุดครับ
รายได้มันจะลดลงไหมครับหรือว่าความคุ้มค่ามันจะเพิ่มมากขึ้นไหมครับในปีท้ายๆ
ต้องเรียนอย่างนี้นะฮะโซล่าเนี่ย พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย เป็นพลังงานหมุนเวียนที่ผมเรียกว่าง่ายที่สุดแล้วกันนะเพราะว่าไม่ต้องทำอะไรเลยนะแค่เอาแผงไปวางนะ
ครับ
แสงแดดส่องมานะก็ได้ไฟแล้วนะเพียงแต่ว่าท่านก็มีหน้าที่ที่ต้องดูแลนิดหน่อยก็คือถึงเวลาอาจจะต้องไปล้างแผงสักหน่อยนึงเพราะว่าอาจจะมีฝุ่นมีอะไรจับทำให้ประสิทธิภาพลดลงหรือว่าถ้าเป็นอย่างบ้าน อะไรบ้านชั้นเดียวหรือบ้านสองชั้นแต่มีต้นไม้ใหญ่ท่านอาจจะต้องดูแลไม่ให้ต้นไม้ใหญ่มันบังเพราะว่าหลายๆคนเนี่ย ติดแล้วเนี่ยไม่ดูแล
อืมครับ
อันนั้นก็ประสิทธิภาพก็อาจจะลดลงเพราะว่ามีเงามีอะไรไปบังอันนี้ก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยที่เจ้าของบ้านอาจจะต้องดูแลแต่ว่าถ้าเทียบกับการผลิตพลังงานหมุนเวียนประเภทอื่นเนี่ยประเภทนี้นี่ถือว่าง่ายมาก
อืม
ถือว่าเป็นก็เรียกว่าเป็นพื้นฐานที่ประชาชนที่อยากรู้ พลังงานหมุนเวียนอยากเรียนรู้กับมันเนี่ย สามารถดำเนินการได้โดยใช้โซล่าเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดแล้วก็เข้าใจง่ายที่สุดแล้วก็สามารถที่จะดูได้ผ่านระบบมือถือเลยว่าบ้านท่านเนี่ยผลิตไฟได้กี่หน่วยวันนี้ประหยัดพลังงานแล้วเท่าไหร่ต่างๆเนี่ย
อืมครับ
save เขาเรียกอะไรประหยัดช่วยโลก save เรื่องคาร์บอนไดออกไซด์ได้เท่าไหร่อันนี้บอกหมดนะมีหมดครับครับสำหรับโซล่าภาคประชาชนนะครับ
อืมครับ อืม
เราก็จะมีแอปพลิเคชันใหม่ๆปัจจุบันนี้นะที่ทาง ERC เองเนี่ยก็ได้ทำนะฮะระบบจดแจ้งยกเว้นนะฮะออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันมือถือนะครับอันนี้ก็เป็นการเพิ่มความสะดวกนะครับคนที่มาจดแจ้งยกเว้นโดยเฉพาะโซล่าเนี่ยสามารถดำเนินการได้เลยนะฮะโดยเข้าไป ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะฮะเข้ามาใช้เอามาใช้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยในระบบเนี่ยก็จะมีการลงทะเบียนนะฮะแล้วก็ ให้ไปกรอกรายละเอียดเข้าไปพร้อมทั้งถ่ายรูปเอกสารนิดหน่อยเข้าไปแล้วก็ยืนยันจดแจ้งยกเว้นเท่านี้ท่านก็เสร็จแล้ว
อืม
การกระบวนการจดแจ้งยกเว้นทำได้ง่ายมากครับผ่านระบบมือถือที่สำนักงานได้พัฒนาการขึ้นมาครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรา
ง่ายมาก
เป็นการสนับสนุนทำให้ ผู้ใช้พลังงานเนี่ยสามารถเข้าถึงพลังงานหมุนเวียนได้ง่ายแล้วก็สะดวกสบายผ่านมือถืออย่างเดียวครับ
อืมครับครับสำหรับวันนี้ก็ได้รับคำชี้แจงอย่างชัดเจนนะครับหายสงสัยกันเกี่ยวกับเรื่องของโซล่าภาคประชาชน สุดท้ายนี้อยากให้พี่เต้ย ฝากถึงบทบาทภารกิจสำคัญของสำนักงานกกพ.ครับ
ครับกกพ.เองนะครับสำนักงานกกพ.เองเนี่ยก็มีบทบาทหน้าที่นะในการกำกับกิจการพลังงานเนี่ยเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมนะฮะทั้งในส่วนของผู้ผลิตและผู้ใช้นะอันนี้เป็นหลักรวมทั้งดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประชาชนนะผู้มีส่วนได้เสียอันนี้เราก็ดูแลเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ประกอบการพิจารณา นอกจากนี้เองแล้วเนี่ยในการดำเนินการต่างๆเนี่ย เรายังมองถึง ผู้บริโภคลำดับสุดท้ายเนี่ยเป็นลำดับแรกๆนะคือผู้บริโภคลำดับสุดท้ายเนี่ยคือเป็นการใช้พลังงานไปเพื่อความเรียกอะไรเป็นการบริโภคขั้นพื้นฐานอันเนี้ยถ้ามีมาตรการอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะมาพิจารณาให้พวกนี้เป็นลำดับแรกๆนะอย่างเช่นประชาชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลดค่าไฟเรื่องโซล่าภาคประชาชนอะไรต่างๆเนี่ยเราก็พิจารณาดูแลประชาชนเป็นหลักครับก็ต้องเรียนว่าโซล่าภาคประชาชนเองเนี่ยเดิมทีในช่วงแรกเนี่ยเราก็มีในส่วนของประชาชนบ้านอยู่อาศัย10 กิโลวัตต์ไม่เกิน10 กิโลวัตต์เท่านั้นแต่ระยะหลังเนี่ยมันมีเฟส2เนี่ยเราเปิดให้เป็นโรงเรียนโรงพยาบาล ซึ่งมีเพิ่มขึ้นมาแต่ว่าเราก็จะให้ประชาชนเนี่ยเป็นจำนวนที่เยอะกว่า
อืมครับ
แต่ว่าโรงเรียนโรงพยาบาลนี่ก็อีก เป็นลำดับที่ตามมาครับก็ยืนยันครับว่าถ้ามีเรื่องมี เหตุร้องทุกข์มีการรับบริการไม่ดีหรือมีข้อร้องเรียนอะไรต่างๆเนี่ยสามารถประสานเราแล้วก็ติดต่อเราเราก็จะเคลียร์ปัญหาให้ครับ
ครับ ก็ได้รับคำยืนยันจากพี่เต้ยนะครับ เลขาธิการสำนักงานกกพ.ถึงบทบาทสำคัญของสำนักงานกกพ.ที่ ยืนยันว่าจะอยู่เคียงข้างประชาชนเคียงข้างพลังงานอย่างยั่งยืน แล้วมาพบกับผมและพี่เต้ยใหม่นะครับ ใน ERC Showtime ตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณคุณผู้ชมครับ ขอบคุณพี่เต้ยมากครับ